สำนวนต่อไปเป็นสำนวนที่เกี่ยวกับ การขอความช่วยเหลือ เขียนไม่พอ ขอความช่วยเหลือ อย่างเช่น ขึ้นต้นประโยค could you would you เนี่ยเป็นสุภาพไงเราจะขออะไรใครมันกระโชกโฮกฮากเขาคงไม่ช่วยใช่ปะ ก็ต้องขึ้นมา ช่วยคุณช่วยอะไรเงี้ยเหมือนภาษาไทย could you would you แล้วก็ใส่ verb เข้าไป could you please อะไรเงี้ยนะใส่เข้าไป please ให้มันดูดี could you please help me อะไรสมมติ กรุณาช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย could you please close the window for me อะไรอย่างเงี้ย Do you mind อันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นการขอร้องเป็นการขอความช่วยเหลือเหมือนกัน Do you mind mind เนี่ยก็จะบอกว่า ing อย่างเช่นเราบอก Do you mind closing the window รังเกียจไหม mind คือแปลว่ารังเกียจรังเกียจไหมที่จะปิด กระจกให้หน่อย หลักสำคัญนิดนึงก็คือเวลาตอบเนี่ย เป็นแปลว่ารังเกียจใช่ไหมถ้าเราตอบ yes แปลว่า yes I mind คือฉันรังเกียจที่จะปิดให้ก็คือไม่ทำแสดงว่าเวลาเราถามเวลาฝรั่งถามเรา Do you mind closing the window for me please แล้วก็จะตอบบอก no ต้องเป็น no นะคะตอบ no of course not อะไรอย่างเงี้ยก็พูดไป อย่าลืมว่า mind บอกว่าเป็น ing เช่นเดียวกันอันนี้ would you mind สุภาพขึ้นอีกใช้ would you ที่พี่บอกข้างบนใช่ไหมขอใครก็ต้องสุภาพนิดนึงถึงแม้จะเป็นคนกระโตกกระตากแบบ โหดเหี้ยมอะไรเงี้ยจะขอคนอื่นก็ต้อง นะสตอนนิดนึงอะไรเงี้ย Can you give me a hand อันนี้เนี่ยคนจะงง ขอมือหน่อยไม่ใช่ขอแต่งงานนะคะน้องๆ give someone a hand ก็คือขอความช่วยเหลือคือช่วยหน่อยได้ไหมก็คือ help me นั่นเอง Can you help me Give me a lift. Can you give me a lift home? To give someone a lift เนี่ยแปลว่า ขับรถไปส่ง ไม่ใช่ว่าอยู่ขอให้อุ้มขึ้นไปหน่อยนะไม่ใช่ หรือว่าจะถามคนอื่น How can I help you ให้ช่วยอะไรไหมคะอะไรอย่างเงี้ย จะได้ยินบ่อยๆว่าเวลาโทรศัพท์ไปตาม สถานทูตหรืออะไรอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษก็จะแบบโอ้สวัสดีhello อะไรดีอะ จุด construction อะไรเงี้ย how can I help you อะไรเงี้ยเป็นต้น ขอความช่วยเหลือแล้วเราก็ใครขอร้องอะไรเราก็ต้องมีปฏิเสธบ้างใช่ปะการปฏิเสธ การขอร้อง การปฏิเสธขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยบางทีแบบ คนชวนเราไปไหนหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปได้ทุกครั้งหรอกใช่ไหมน้องๆเราก็ต้องมีฟงมีแฟนมีพ่อแม่พี่น้องให้แบบต้องไปด้วยไม่ใช่แบบจะไปได้ทุกที่ available ตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็ชวนเราไปไหนเราบอก sorry แน่นอนต้องขอโทษก่อน I'm afraid I cannot go. I'm afraid เป็นแบบฉันเกรงว่าจะไพเราะมากๆน้องๆถ้าแบบพูดอะไรแบบนี้นะคะ แบบดูดี sorry I can't go อะไรเงี้ยจะแบบโทษนะไปไม่ได้ ก็แบบก็ใช้ได้นะน้องๆ แต่ I'm afraid จะแบบดูพี่นอกพี่เทากว่า ใช้กับผู้ใหญ่แล้วจะฟังดูดีอะไรเงี้ย sorry I'm afraid I cannot go หรือว่าคนชวนเรามาเราก่อนที่เราจะหักน้ำใจใครเนี่ยน้องๆเราก็ต้องแบบขอบคุณเขาก่อนใช่ไหม Oh, it's very kind of you ใช่ไหมที่พี่บอกโอ้แบบเธอแบบคุณใจดีจัง to invite me to your party ที่ชวนฉันไปงานปาร์ตี้ของคุณ but เห็นไหมน้องๆมี but I don't think I can make it ฉันไม่คิดว่าฉันจะไปได้ make it นี่ไม่ใช่แปลว่าทำอะไรขึ้นมานะคะ make it นี่ก็คือทำอะไรให้สำเร็จได้ก็คือ successful succeed นั่นเอง หรือว่าทำอะไรได้ do it สมมติว่าเพื่อนเนี่ยนัดกันมาไปกินข้าวตอนเย็น6 โมงอะไรเงี้ย2 ทุ่มแล้วก็ยังไม่มาเลยก็แบบเพื่อนก็โทรมาทุ่มครึ่ง แกรถติดมากเลยฝนตกอะไรเงี้ย I don't think I can make it ฉันมาไม่ทันแน่ๆเลย เราปฏิเสธคำขอร้องไปแล้ว ก็จะมีสำนวนอยู่อีกชุดหนึ่งที่ใช้บ่อยแล้วก็เห็นบ่อยมาก ก็คือสำนวนที่ใช้ในร้านอาหาร ร้านอาหารเนี่ย เวลาเราไปใช่ปะในเมืองนอกหรือว่าเดี๋ยวนี้เมืองไทยก็ค่อนข้างจะเป็นกันเยอะ ถ้าแบบไปร้านที่ค่อนข้างโอเคนิดนึง แต่ในเมืองนอกเนี่ยร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ ไม่เว้นแม้กระทั่งพวกแม็กพวก KFC หรืออะไรอย่างเงี้ย คือว่าถ้าเป็นร้านค่อนข้างโอเคนิดนึง คืออาหารไม่ใช่junk food หรือว่าไม่ใช่อาหารถูกๆฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย ก็ขั้นตอนแรกเนี่ย ร้านดังนิดนึงน้องก็ต้องโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล โทรไปจอง make reservation ก็บอกไปว่าเออเนี่ย จะเอาอะไรเดียจองวันพรุ่งนี้2 ทุ่มกี่คน หรือว่าจะสั่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ตามใจ make reservation นี่เป็นสำหรับร้านอาหารที่ค่อนข้างมีระดับนิดนึง ก็คือต้องไปจองก่อน เขาจะได้เตรียมให้ใช่ปะพอเราไปถึงเนี่ย ถ้าไม่ได้จองเนี่ย หรือว่าไปร้านทั่วไปนิดนึง เวลาเราเข้าร้านใช่ปะมันก็จะมีเคาน์เตอร์ใช่ปะเขาอันนี้เป็นเคาน์เตอร์น้องๆ สมมติว่าพี่ว่าสวยนะคะน้อง จะมีคนยืนรับใช่ปะเวลาเราเข้าสมมติคิดภาพไปซิสเลอร์อะไรเงี้ย น้องคงเคยไปกันบ้างใช่ปะหรือว่าไปทำร้านอาหารพวกแบบที่คุณไปกับคุณพ่อคุณแม่ไปเป็นครอบครัวนิดนึง จะมีคนยืนอยู่หน้าร้าน น้องเดินเข้าไปตะดึบตะดึบตะดึบเนี่ยเขาก็จะถามว่า Do you have reservation? ที่พี่บอกว่าถ้าร้านอาหารโอเคเนี่ย ก็จะต้องจองก่อน แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้จอง เขาก็เลยจะถามว่าเออมีจองหรือเปล่าคะ หรือถ้าไม่มีก็จะแบบว่า หรือเราจะบอกเขาสมมติเราไปกันสักกี่คนดี ไปพ่อแม่ลูกกันนะสี่คนก็แล้วกัน ก็จะบอกว่าเราก็พูดกับเขาบอกว่า ขอโต๊ะเหมือนแบบ กี่คน table for กี่คน please ขอโต๊ะสำหรับสี่ท่านด้วยค่ะ ก็เดินเข้าไปตะดึบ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 ใช่ไหมก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว พี่ว่าโต๊ะสวยมากนะคะน้องๆ ก็จะมีเรานั่งใช่ปะสมมติว่าน้องๆเห็นว่ามันสวยนะคะน้องๆ นั่งโต๊ะกินข้าว คนก็มา คุณพี่บอยก็จะยืนเดินมาใช่ปะรับ นี่เป็น waiter หรือว่า waitress พี่บอยก็จะมาถามว่าเออเนี่ย จะดื่มอะไร จะกินอะไรใช่ไหมเขาจะถามว่ายังไงเออเขียนนิดนึง พี่บอยก็จะถามสมมติถามไปร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะถามว่าดื่มอะไรก่อนใช่ไหม What would you like to drink? Drink หรือว่า eat. What would you like to drink? What would you like to eat? ใส่เข้าไปหรือว่า จะเป็นจะสั่งเลยไหมอะไรเงี้ย Would you like โอเคลืม you. Would you like to take an order now?
จะสั่งเลยไหมคะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าจะพูดว่า What can I get you? อันนี้จะค่อนข้างอาจจะสนิทกันนิดนึง หรือว่าเป็นร้านที่ไม่ใช่ถึงขนาด 5 ดาวอะไรเงี้ย ก็อาจจะสัก 3 ดาวอะไรเงี้ยค่ะเออไม่ทราบรับอะไรดีคะอะไรอย่างงี้นิดนึงไหนมาดูทวนกันนิดนึงว่าเป็นยังไง